อย่าเพิ่ง liveสดถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในยุคสมัยนี้การ liveสดคือเครื่องผลิตเงิน คือรายได้ของคุณ ดังนั้นถ้าคุณไลฟ์ถูก นั่นแหละแปลว่าเงินจะเข้ามาหาคุณ มาฟังครูตุ้ยดีๆนะครับว่าจะมีเทคนิค สาม เทคนิคง่ายๆทำอย่างไร ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องมีหัวข้อที่ดึงดูดเตะตาและน่าสนใจให้กับคนที่เขาติดตามคุณ และที่สำคัญนั้นหัวข้อนั้นจะต้องมีคำทรงพลัง ที่จะไปคว้านกลุ่มเป้าหมายของคนนั้น เข้ามาดู liveสดของคุณ และพร้อมที่จะแชร์ให้กับคุณด้วย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ข้อที่สอง ก็คือก่อน liveสดคุณจะต้องมีสมาธิ มี feeling ที่ดี มีอารมณ์ที่ดี วิธีการสร้าง feel ของครูตุ้ยก่อน liveสดคือครูตุ้ยจะสร้างพลังงานที่ดีให้กับตัวเอง เวลา liveสดเราจะต้องออกมาแชร์ประสบการณ์ เน้นในเรื่องของการให้ อย่าคิดกับการที่เราจะต้องได้รับ อันนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ อาจจะมีการฟังเพลง กินอะไรอร่อยๆ เติมพลังงานดีๆให้กับเรา นี่ก็สามารถช่วยเรา liveสดได้อย่างเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้เลย ข้อสาม สำคัญเช่นกัน คุณจะต้องออกมาเล่าเรื่อง หรือรู้จักการพูดแบบ storytelling ไม่ใช่ hard sell ขายของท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 งเลย จะไม่มีใครมาซื้อของคุณเลย แต่ถ้าคุณเล่าเรื่องเป็น และดึงเข้าสินค้าของคุณเป็น มันทำให้สินค้าของคุณนั้นเกิดคุณค่า เราจะ present อย่างไร อันนั้นแหละเป็นหัวใจสำคัญของการเล่าเรื่องสินค้าของคุณ โอเคไหมครับ แค่ สาม สิ่งนี้สามารถทำให้คุณ liveสดสร้างรายได้มหาศาลแล้ว แต่ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนพิเศษนะครับ สามารถลงคอร์สได้ครูตุ้ยเปิดคอร์สชื่อว่าเสน่ห์หน้ากล้องครูตุ้ยจะ coaching นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ look ในเรื่องของพูดแบบ storytelling การเล่าเรื่อง การเตรียมเนื้อหาคอนเทนต์ การเขียนหัวข้ออย่างทรงพลัง แบบนี้นะครับครูตุ้ยจะสอนในลักษณะของ private coaching one by one นะครับ ใครสนใจสามารถพิมพ์ ซี เอฟ ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือ แอด Line แอดมาหาครูตุ้ยนะครับ แอดจริตครูตุ้ย แล้วพบกันนะครับ จริตครูตุ้ย Image Expert สวัสดีครับ